ซูชิจ้าหกสิบบาท ข้าวหน้าเนื้อกล่องละเก้าสิบบาท ยากิโซบะสามสิบบาท เนื้อวากิวสี่ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห
どうもどうも
ดามาดามาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金融ではいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาซุปเปอร์
スーパーマーケット。
มาร์เก็ตของโอซาก้า นี่ทุกคนร้านนี้เลยค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตของโอซาก้าอามิจิเดินไปแล้วจ้า ร้านมีชื่อว่า Tamade ดู อย่าถามว่าจะหาโลโก้เป็นยังไงคะ ดูไฟดิวิบวับวิบวับ เด่นมาก เข้าไปดูเลยจ้ะ คือถ้ามาโอซาก้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอะจำชื่อนี้ไว้ ดูไว้ ดูไว้ หนึ่ง สอง สาม ดูไว้ ไป ดูแสงสีมาก นึกว่าจะกำลังจะเข้างานวัดนะมิจิ โอ้ มีทุกอย่างซุปเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ย ผักก็ถูกนะ ถุงละสามสิบบาทเองนะ ถูกนะกะหล่ำปีสี่สิบห้าบาทนะ คือของสดเขาก็ถูกแล้วนะ เปิดมาก็คือถูก เห็ดสามสิบบาทอ่ะ อุ้ยยี่สิบ ยี่สิบบาทก็มี เฮ้ย แล้วดูซุปเปอร์มาร์เก็ตของโอซาก้า คือถ้าเป็นแถบโตเกียวเท่าเท่าที่เราเคยรีวิวมาจะมีแต่อย่างนี้ แต่โอซาก้ามีแบบนี้ด้วยจ้ะตัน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 
นะสนุกนะ
ร้านสนุกมาก ดูแสงสีดิ <laughs> เหมือนมาสวนสนุกเอาจริง
ดิสเพลย์ไม่เหมือน
เออ display ไม่เหมือน ของก็คือถูกนะ จริงๆเป็นหลักสิบเลยนะ โหสตรอเบอรี่ ผลไม้ก็คือแน่นมาก ทุกคนและนี่จ้าโซนเนื้อ เยอะมากโอ้โหเนื้อเยอะมากเลย
เนเยอะมาก แต่ข้างล่างเป็นออสเตรเลียอเมริกาแต่ว่า
ข้างล่างนะคะจะเป็นของออสเตรเลียอเมริกา ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
แต่ข้างบน วากิวโอ้โหน่ากินมาก
วากิว ดูราคาดูราคา ทุกคนวากิว ดูอันนี้แพ็คนี้สามร้อยสามสิบบาท
ถูกนะ
เฮ้ย ถูกมาก
วากิวนะวากิว
มิจิ วากิวนะ
วากิว
สามร้อยก็กินได้แล้วนะ เฮ้ย ถูกมากนี่ สามร้อยกว่าบาททั้งนั้นเลย ทุกคนดู มันน่ากินมากเลยอ่ะ โห ทุกคนซุปเปอร์มาร์เก็ตของโอซาก้าของถูกมากแล้วนี่ เนื้อวากิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ว่าถูกเลยใช่ปะลดสามร้อย เยนก็เหลือ พันสี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบบาท
ถูกเนาะ
เนื้อวากิว สี่ร้อยยี่สิบ บาท โอ้โห ดูจ้า เป็นหินอ่อนเลยอะ ของถูกมากเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี้ย
ที่นี่นัวดีเนาะ
นี่ หกร้อย นี่ สี่ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย สี่ร้อย บาทเงี้ย ของถูกเนาะ โอ้ยตายเนื้อราคาแบบสามร้อยสี่ร้อยบาทเนื้อวากิวทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย แย่แล้ว มิจินอกจากของสดมีของกินได้ด้วยไหม
ねมีเบนโตถูกมาก
มีเบนโตราคาถูกมากไปดู โอ้ เธอ ตายแล้วสามสิบเท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบห้าบาท
อืม
ถูกไปป่ะ
だってねห้าสิบบาท
นี่ห้าสิบบาทกล่องละห้าสิบบาท นี่จ้ะ สามสิบห้าบาท
สี่สิบอืม
อุ้ยถูกมาก
ถูกถูกกับประเทศไทยหรือเปล่า
ถูกกว่าไทยอีกมั้งเนี่ยโอ้โห ทุกคน ซูชิ ซูชิจ้าหกสิบบาท ข้าวหน้าเนื้อกล่องละเก้าสิบบาท ข้าวหน้ากุ้งทอดกล่องละเก้าสิบบาท
สปาเกตตี้หกสิบบาท
สปาเกตตี้กล่องใหญ่มากกล่องนี้หกสิบบาท ตายแล้วแล้วดูเครื่องแน่นขนาดนี้ นี่จ้ะหนึ่งร้อยบาทไม่เจ
สุดยอดนะ
ถูกมากเลยนะเนี่ย
สุดยอดนะ
โอ้โห ของกินแน่นมาก
แน่นมากห้าสิบบาท
หุยยากิโซบะสามสิบบาท สามสิบบาทก็กินได้แล้วเหรอวะ
สุดยอดนะ
เฮ้ยถูกมาก
ถูกขนาดนี้ ไม่เคยมีนะ
เฮ้ยทุกคนตั้งแต่ที่กิ๊กกับมิจิทำซุปเปอร์มาร์เก็ตมา Tamade โอซาก้าถูกที่สุดเลย หู เฮ้ยเอาจริงๆถ้าใครมาโอซาก้านะกิ๊กแนะนำให้มาซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้เลย Tamade เพราะว่า
ねมีหลายๆที่นะ
ใช่แล้วมีหลายที่ทั่วโอซาก้าเลยไปเช็คเลยใครใกล้ที่ไหน search เขียน Google ทามาเดะ
Tamade
ของกินเยอะมากว่ะ ชอบในความที่วิบวับวิบวับเห็นปะ วิบวับมาก
ねสุดยอดนะสนุกนะ
หุยมิจิ ของทอดอ่ะเนี่ย
ชอบแน่นอนหนังไก่ทอด
ทุกคน
หนังไก่ทอด
เฮ้ย หนังไก่ทอดราคาสี่สิบห้าบาท
やばいね。
เฮ้ยนึกว่าอยู่ไทยเอาจริงราคาแบบหลักสิบเยอะมากที่นี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่รวมของถูกเยอะมาก โหนี่ถูก อ่านี่ปลาหมึกทอดจ้ะแล้วเป็นกับแกล้มดูรูปดูรูป รูปรู้เลยว่ากับแกล้มอะไร <laughs> นี่จ้ะสี่สิบบาท โอ้โหอันนี้ก็คือถูกเหมือนกันอันนี้สี่สิบห้าบาท
本当天ぷら。
สี่สิบห้าบาท ดู
สี่สิบห้าสี่สิบ
สี่สิบสองบาทนี้โอ้โหทุกคนนี่สามชิ้นเลยนะ สามชิ้นเลยอันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
potato จ้ะมีเด็กชอบกิน potato สามสิบบาทแพ็คหนึ่ง ตายเอาของทอดนี่แบบนี้ยี่สิบบาท เฮ้ย มิจิ
やばいね。
ยาไว้เนี่ย
ถูกมาก
ถูกมาก เฮ้ยมาซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี้ย ยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทก็คือกินได้แล้วอะ โอ้
ซื้อเยอะๆได้นะ
ซื้อเยอะเลยซื้อเยอะๆเลย
เป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้
<laughs> ดูขนมปัง สามสิบบาทจ้ะถุงเบลเลอร์เลย นี่มีตั้งหลายชิ้นสามสิบบาท ทำไมถูกเงี้ย มิจิไปไหนวะ มิจิอยู่ไหนทุกคน ช่วยหาหน่อย เอามิจิอยู่นี่ <laughs> มีกี่ชั้นมิจิ มีสองชั้นไปชั้นสองต่อ โอ้โห นี่ดูนึกว่ามางานวัด วิบวับวิบวับ นี่นะคะทุกคนซุปเปอร์มาร์เก็ตโอซาก้าคือแบบเลิศอะเอาจริง ไปขึ้นต่อชั้นสอง โอ้โห ของกินขนมเยอะมาก
ขนมเยอะ
นี่ เฮ้ยทุกคนนักท่องเที่ยวอย่างเราอะต้องมีของฝาก เจลลี่ถุงละสามสิบบาท โอ้โห ถูกว่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของสด แล้วก็จะเป็นพวกอาหารข้าวกล่อง ซาชิมิ ซูชิ ส่วนชั้นสองจะเป็นพวกเครื่องดื่ม นมต่างๆ แล้วก็นี่ ขนมนั่นเองจ้า โอ้โห อลังการปะขนมก็คือทุกคนดูขนมห่อละสามสิบบาท สามสิบบาท สามสิบบาท ยี่สิบบาทไปอีกอะถูกมาก เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้สามสิบบาทหมดเลยอะวิธีขนมที่นี่ก็ถูกโหนี่ก็ถูก อันนี้ห่อใหญ่มากเลยนะ
ห่อใหญ่ห่อ
ห่อใหญ่อันนี้นี่คือซื้อไปเป็นของฝากได้เลยนะ ห่อนี้นี่ประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าบาท ถูกมากทุกคน
ถูกมากนะやばいね。
โอ้โห นี่โคตรถูกเลย ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเองอะเหมือนอยู่ไทยปะขนมห่อละยี่สิบบาทอะนี่ค่ะทุกคนและนี่คือชั้นสองเป็นไง ของเยอะมาก โอ้โห เยอะมาก มีทั้งของกินของฝากมาเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้ โคตรเยอะอะแล้วถูกๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเฮ้ยไม่จีดูขนมอันนี้ดิ เป็นแบบขนมมีหลายอย่างมากเลยทุกคนรวมแล้วเป็นห่อใหญ่
すごいね。
ราคาจะหกสิบบาท ซื้อไปเป็นของฝากนะ
ね。
ถุงใหญ่มากอะแล้วมีหลากหลายอะ
あ、ここはぜひな。
เออ ถูกถูกวันนี้ก็ถูก เป็นชาเขียวจ้า คุกกี้ชาเขียวจ้าเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ピスタチオ。
อ๋อไม่ใช่สัวผิด
とは、とは。
เห็นเขียวแม่งปัดชาเขียวหมดเลย
ผิดมากเกินไป
ผิดมากเกินไปนะเฮ้ยอันนี้ก็คือถูกมาก สามสิบบาท แหล่งรวมของถูก แล้วก็คือสวยไหมดูสิ เอาเรียกอีกแล้ว เรียกตลอดเวลา เอาอะไรอีก หกสิบบาท
อันนี้อร่อยนะ
อันนี้อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
ห่อใหญ่ด้วยดู
โอ้ยด้วยแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อ
หกสิบบาท ปก ถ้าเป็นปกตินี่อยู่ประมาณเท่าไหร่มิเจ
ประมาณเก้าสิบบาท
ประมาณเก้าสิบ ที่นี่หกสิบ เป็นไง เชื่อเรื่องว่าถูก ปกติที่อื่นขายเก้าสิบ แต่ซุปเปอร์นี้ขายหกสิบบาท
หกสิบสุดยอด
ใครมาเที่ยวโอซาก้านะคะ บอกได้เลยซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีชื่อว่าทามาเดะซุปเปอร์มาร์เก็ตของโอซาก้าถูกมาก
Tamade